สวัสดีครับพบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมมื้อนี้สิมากินส้มตำนะครับผมส้มตำครับ กุ้งเต้นนะครับผมพี่น้อง แบบนี้เลยครับ กุ้งเต้นวานลงนะครับผมกุ้งสดๆกับตำบักหุ่งครับผม ลงมือกันเลยครับ นี่ครับผมพี่น้องผมคิดอยากมาโดนแล้วนะครับเมนูนี้นี่ครับ อื้อหือตำบักหุ่งกุ้งเต้นนี่นะครับ ของแท้แนวกินบ้านเฮาอื้อหือกุ้งใหม่ๆสดๆนะครับ ครับผม อื้อหือเข้ากันปานหยังครับผมพี่น้องครับแซ่บกว่าก้อยอีกครับอืมอืมครับเข้าใจบานลงไปเลยครับคุยใส่ครับใหญ่ๆ ช่วงนี้ปลาขอน อยู่ไฮ่อยู่นานะครับ ฝนตกดี บ่ว่าจะเป็นกรุงเทพ บ้านเฮานะครับ ตกกันทุกมื้อนะครับผม ไปเฮ็ดการแล้วเฮ็ดงานลำบาก ขับรถขับลา ให้ ขับดีๆเด้อครับผมพี่น้อง ค่อยไปค่อยมาครับถนนมันลื่น เพราะว่าอิหยังติ อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝน อืมแซ่บ ครับใส่บักกอกนำนี่ครับบักกอก มันก็สิมีรส คล้ายๆว่า ยำไปในตัวเลยนะครับผม กินกับตำบักหุ่ง อืมเข้ากัน แซ่บครับผม อืมสมกับอยากแซ่บ อืม เอาละครับ มื้อนี้ได้เมนู ตำบักหุ่ง ซั่วกุ้งสดนะครับผม กุ้งฝอยกุ้งเต้น แซ่บคือเก่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อครับผม มื้อนี้ก็ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ